มุม เรื่องที่ 1 Scare Campaign 2016 เรียลลิตี้ไล่ล่าฆ่าทะลุจอ เรื่องราวเกี่ยวกับรายการที่ชื่อ Scare Campaign ซึ่งเป็นรายการแนวแพร้ง รายการแกล้งคน ที่แอบถ่ายดาราจำเป็น หลังจากวางแผนแกล้งชาวบ้านมานานถึง 5 ปี เรียกเสียงฮาจากคนดูมานานจนแทบหมดมุก ทางรายการจึงตัดสินใจย้ายออกจากช่องไปผลิตเป็นเว็บซีรีส์ในฐานะรายการในเน็ตแทน แต่ต้องสู้กับรายการใหม่ๆที่แปลกใหม่แหวกแนวน่าสนใจมากกว่า ดังนั้นเพื่อให้สามารถแข่งกับรายการใหม่ๆเหล่านั้นได้ จึงต้องคิดรูปแบบรายการให้ออกมาแปลกใหม่ โดยได้ทำรายการให้โหดมันฮายิ่งกว่าเดิม เพื่อเอาใจคนดูยุคใหม่และยอดวิวในเน็ต แต่แล้วแผนการของพวกเขากลับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เมื่อการแกล้งคนอื่นกลับต้องมาโดนเล่นงานซะเอง A Cure for Wellness 2017 ชีพอมตะ เรื่องราวเกี่ยวกับผู้บริหารคนหนึ่งที่ถูกส่งตัวไปเรียก CEO ของสถาบันการเงินจากศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพลึกลับในเทือกเขาแอลป์ของสวิส ในสถานที่ห่างไกลอย่างเทือกเขาสวิสแอลป์ แต่เมื่อเขาไปถึงกลับหมดเวลาเข้าเยี่ยม จึงตัดสินใจเดินทางกลับ แต่ระหว่างทางที่เขาเดินทางกลับ ได้ชนถูกกวางตัวหนึ่งเข้า ทำให้รถเกิดอุบัติเหตุ ส่วนเขาก็ได้รับบาดเจ็บ จึงถูกส่งตัวเข้าศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพ และรักษาตัวอยู่ที่นั่น แต่เมื่ออยู่ที่นี่ได้สักพัก เขาก็เริ่มสงสัยว่าการบำบัดของที่นี่ดูไม่ชอบมาพากล เขาจึงตามสืบไขความลับนี้ และได้พบกับความจริงอันน่าสยดสยองของที่นี่ เรื่องที่ 3 Abandon 2010 เชือดให้ตายทั้งเป็น เรื่องราวของหญิงคนหนึ่งที่พาแฟนมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เพื่อรักษาขาที่เจ็บ แต่ระหว่างที่เธอนั่งรอการรักษานั้น แฟนของเธอได้หายตัวไปอย่างลึกลับ เมื่อเธอสอบถามพยาบาล ก็บอกว่าเขาไม่ได้มาที่นี่ ทั้งๆที่เธอเป็นคนพามารักษาที่นี่แท้ๆ เธอจึงทำทุกวิถีทางที่จะตามหาแฟนของเธอภายในโรงพยาบาลแห่งนี้ให้ได้ และก็ต้องตกใจเมื่อได้พบกับความจริงที่คาดไม่ถึง เรื่องที่ 4 You're Next 2011 คืนหอนคนโหด เรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่นัดรวมญาติมาสังสรรค์กันที่บ้าน แต่แล้วขณะที่ทุกคนกำลังนั่งทานอาหารเย็นกันอยู่ ก็ได้มีกลุ่มคนสวมหน้ากากรูปสัตว์บุกเข้ามาในบ้านของพวกเขา และกักตัวคนในบ้านไม่ให้หนีออกไปได้ เรื่องที่ 5 ICU 2019 ฉันเห็นคุณ เรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่มีปัญหาชีวิตกันได้อาศัยอยู่ในบ้านใช้ชีวิตตามปกติ แต่แล้วก็เหมือนมีใครบางคนอยู่ด้วย ใครบางคนที่สวมหน้ากาก พวกเขาไม่ได้อยู่กันแค่3คน อีกทั้งยังมีคดีเด็กหายตัวไปที่ยังหาตัวเด็กไม่เจอ และหาตัวคนร้ายไม่เจอเช่นกัน เรื่องที่ 6 Forgotten 2017 ความทรงจำพิศวง เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ได้ย้ายเข้ามายังบ้านหลังใหม่ พร้อมกับครอบครัวของเขาคือ พ่อแม่และพี่ชาย ซึ่งพอย้ายเข้ามาอยู่ไม่นาน พี่ชายของเขาได้ถูกคนกลุ่มหนึ่งลักพาตัวไปโดยไม่ทราบสาเหตุ หลังจากนั้นเขาก็ได้กลับมาพร้อมกับความทรงจำที่จางหายไป ซึ่งจำเรื่องราวที่ถูกลักพาตัวไม่ได้ และยังทำตัวแปลกประหลาดไปจากเมื่อก่อนเหมือนเป็นคนละคนกันเลย เรื่องที่ 7 The Hills Run Red 2009 ฟิล์มเชือดสับไม่เหลือซาก เรื่องราวของไทเลอร์ ลาโล และเซเลนาที่อยากตามรอยภาพยนตร์ The Hills Run Red หรือในชื่อไทยว่าเลือดท่วมภูเขา ที่พวกเขาอยากดู ซึ่งได้ออกฉายในโรงภาพยนตร์ปี 1982 และถูกถอดออกจากโรงภาพยนตร์อย่างรวดเร็ว เนื่องด้วยเพราะมีฉากความรุนแรงและการฆาตกรรม หลังจากนั้นก็เหลือแต่ฟิล์มที่มีเพียงแค่ฉากนำเรื่องอย่างหยาบๆเท่านั้น ไม่มีใครพบนักแสดงและผู้กำกับวิลสันไวเลอร์ คอนแคนนอนอีกเลย โดยก่อนที่พวกเขาจะไปถ่ายทำภาพยนตร์สารคดี ยังสถานที่จริง จึงได้ออกไปตามหาอเล็กซ่า คอนแคนนอน ลูกสาวของผู้กำกับที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อให้เธอเล่าหนังประกอบกับการถ่ายทำภาพยนตร์สารคดีไปด้วย แต่เมื่อพวกเขาไปยังสถานที่จริงก็ได้พบกับเบบี้เฟส ฆาตกรสวมหน้ากากทารกในภาพยนตร์จริงๆ เรื่องที่ 8 No Escape หรือ Follow Me 2020 เกมนรกห้องปิดตาย เรื่องราวของโคชาวอเมริกันที่เดินทางไปทั่วโลกเพื่อไลฟ์สดลงวิดีโอบล็อก ERL ของเขา โดยมองหาประสบการณ์ที่ดุเดือดที่สุดเพื่อสร้างความบันเทิงให้คนดู โดยเขาและเพื่อนได้รับการแนะนำเป็นการส่วนตัวจากอเล็กซี่เพื่อนของแดนในมอสโก ท้าให้มาหาประสบการณ์ในห้องหลบหนีในมอสโกประเทศรัสเซีย ซึ่งออกแบบมาให้พวกเขาโดยเฉพาะ โดยเป็นเกมที่ขังคนไว้ในห้องและต้องแก้ไขปริศนาเพื่อหาทางออก ซึ่งเมื่อพวกเขามาถึงก็ได้รับการต้อนรับจากอเล็กซี่และนำพวกเขามาเที่ยวคลับ โคกับเอลินจึงใช้ช่วงเวลานี้เที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ก่อนที่จะไปอยู่ในห้องหลบหนีใน 3 ชั่วโมง ซึ่งเมื่อพวกเขามาถึงก็ถูกปิดตาและพาแยกมาขังไว้ในห้อง โดยแต่ละคนถูกขังในห้องทรมานที่ต่างกัน และนั่นคือเกมที่พวกเขาจะต้องไขปริศนาเพื่อหาทางออกให้ได้ก่อนที่จะหมดเวลา เรื่องที่ 9 Werewolf The Beast Among Us 2012 ล่าอสูรนรกมนุษย์หมาป่า เรื่องราวของแดเนียลผู้ช่วยหมอฝึกหัดที่ได้เห็นคนในเมืองถูกปีศาจร้ายสังหาร จนเมื่อได้เห็นชาญกับพรรคพวกที่เป็นทีมพรานผู้เชี่ยวชาญรับจ้างกำจัดมนุษย์หมาป่าตามเมืองต่างๆผ่านมา จึงได้อาสาเข้าร่วมทีมด้วย ซึ่งมนุษย์หมาป่าจะปรากฏตัวในคืนพระจันทร์เต็มดวง และใครก็ตามที่ถูกกัดจะกลายเป็นพวกมัน โดยมนุษย์หมาป่าตัวที่เขากำลังล่าอยู่นั้น ไม่ใช่มนุษย์หมาป่าธรรมดา เพราะมันมีความคิดที่เหมือนมนุษย์ เป็นมนุษย์หมาป่าโดยกำเนิด ซึ่งมีเพียงพรานผู้บริสุทธิ์หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะกำจัดมันได้ เรื่องที่ 10 ซอ มีทั้งหมด 9 ภาค ซึ่งหักมุมหมดทุกภาค สามารถอ่านเรื่องย่อและรีวิวทุกภาคได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยค่ะ เรื่องที่ 11 Cry Wolf 2005 ฉีกกฎเกมสยอง เรื่องราวของโอเว่น แมทธิวที่เพิ่งย้ายจากอังกฤษมายังสถาบันเตรียมอุดมศึกษา เวสต์เลควันแรก เนื่องจากมีปัญหาส่วนตัวกับโรงเรียนเก่า โดยเขาได้ลงทะเบียนเรียนและได้เข้างานกะระหว่างเรียนเป็นผู้ช่วยอาจารย์แผนกฟิสิกส์ และได้พบกับอัลแลน ดอดเจอร์ และได้เจอทอมเพื่อนร่วมห้องของเขา จากนั้นทอมก็ได้ชวนเขาไปโบสถ์เก่าเพื่อเล่นเกมตามประเพณีของเวสต์เลค เป็นเกมโกหก ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อหลีกเลี่ยงข้อสงสัย ปั่นหัวเพื่อน กำจัดคู่แข่ง โดยจะต้องเลือกคนในกลุ่มเป็นตัวโกหกหรือหมาป่าแบบเงียบๆในใจ คนอื่นจะเป็นแกะน้อย ถ้าหาตัวหมาป่าเจอและโน้มน้าวทุกคนในกลุ่มให้ลงคะแนนเอาเขาออกได้ก็จะได้เงิน จากนั้นพวกเขาก็คิดเล่นเกมกับคนทั้งโรงเรียนด้วยการทำให้เชื่อว่าฆาตกรอยู่ในโรงเรียน แต่แล้วก็มีคนใส่ร้ายให้เขาเป็นฆาตกร ทำให้เขาเลิกเล่นเกมและเชิญชวนเพื่อนให้เล่นเกมให้จบ แต่แล้วฆาตกรที่พวกเขาสร้างขึ้นมาดันมีจริง เรื่องที่ 12 A Classic Horror Story 2021 สร้างหนังสั่งตาย เรื่องราวของเอลิซาที่กำลังจะไปหาพ่อแม่ช่วงพักร้อน โดยเธอได้ใช้บริการรถร่วมโดยสารร่วมกับคนอื่นๆ อย่างโซเฟียและมาร์คที่กำลังจะไปมาริจิโอเพื่อแต่งงาน ริคาร์โดที่กำลังจะไปหาครอบครัว โดยมีฟาบริซิโอเป็นคนขับรถและถ่ายคลิปลงบล็อกการท่องเที่ยว แต่ในระหว่างทางได้เกิดอุบัติเหตุรถชนเข้ากับต้นไม้ข้างทาง เนื่องจากหักหลบแพะที่ตายกลางถนน จนมีคนได้รับบาดเจ็บและต้องติดอยู่กลางป่า ที่มีบ้านหลังหนึ่งแต่ไม่มีคนอยู่ เมื่อพวกเขาจะโทรหาตำรวจก็โทรไม่ติด จึงตัดสินใจไปที่ถนนและหาคนช่วย โดยต้องทิ้งคนเจ็บไว้ในรถ และได้พบกับตำนานการบูชายัญบางอย่าง รวมทั้งเด็กผู้หญิงที่ถูกขังในบ้าน พวกเขาจึงพาเธอออกมาแล้วหนีออกไปจากที่นี่ จนได้รู้ว่าพวกเขาไม่ใช่คนกลุ่มแรกที่มาที่นี่ รวมทั้งเด็กหญิงที่พาออกมาก็บอกว่าที่นี่ไม่ใช่ป่า และพวกเขาก็หนีมาที่เดิม เรื่องที่ 13 Recall 2021 ระลึกหลอน เรื่องราวของคิมซูจิน อดีตครูสอนศิลปะที่เป็นเด็กกำพร้าจากการถูกเก็บมาเลี้ยง พร้อมกับคิมซอนอูพี่ชาย โดยเธอสูญเสียความทรงจำจากอุบัติเหตุจากการปีนเขา ทำให้ลืมเลือนเรื่องราวในอดีตทั้งหมด แม้กระทั่งเรื่องราวของสามีเธอ และเธอมักจะเห็นภาพเหตุการณ์ล่วงหน้าที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่กลับถูกกล่าวหาว่าเป็นการเห็นภาพหลอนจากการที่เปลือกสมองเสียหาย ซึ่งเมื่อเธอได้สติก็ได้มาอยู่กับลีจีฮุนสามีของเธอ โดยพวกเขาวางแผนจะย้ายไปแคนาดาเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่เมื่อเธออยู่กับสามีไปได้สักพัก ก็เริ่มระลึกถึงความทรงจำในอดีตขึ้นมาทีละน้อย และพบกับความลับอันชั่วร้ายของสามี จนทำให้เธอเริ่มไม่ไว้วางใจสามี ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สามารถอ่านรายละเอียดแต่ละเรื่องได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ